สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมขอรอบไวสักนิดนึงนะครับพอดีว่า มีชาวต่างชาติมาปิดไปนะครับชุดนี้แต่ผมอยากจะให้ท่านได้ดูจริงๆนะครับเพราะว่าบางรุ่นเนี่ย บางองค์หายากมากๆนะครับแล้วก็ ไม่มีไม่กี่ช่องนะที่นำพ่อท่านฮกเนี่ยมาให้เราได้ชมกันเยอะขนาดนี้ผมว่าช่องผมน่าจะเยอะสุดแล้วแหละในบรรดาพระสายพ่อท่านฮกวัดท่าข้ามเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมมีพระเครื่องนะครับ รุ่น4นะครับ วัดท่าข้ามที่ออกวัดคูหาในนะครับบางคนอาจจะงงว่า ออกวัดคูหาในแล้วจะเป็นวัดท่าข้ามได้ไงคือตรงนี้เขาขออนุญาตมานะครับวัดท่าข้ามก็จัดสร้างให้นะครับก็มีบล็อกที่ใช้บล็อกแบบบล็อกเดิมบล็อกเดียวกันกับรุ่น4วัดท่าข้ามเลย เดี๋ยวเรามาดูกันคือผมเคยบอกแล้วเนาะบางที่ก็เล่นเป็นท่าข้ามไปแล้วนะครับอันนี้ต้องให้เข้าใจนะครับเล่นเป็นท่าข้ามคือมวลสารเขาก็ตัวเดียวกันบล็อกเขาก็ตัวเดียวกันเขาก็เลยเล่นเป็นท่าข้ามเลยนะครับเกจิปลุกเสกก็เพราะท่านผลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้ผมมีเนื้อพิเศษดีกว่า สำหรับท่านที่สนใจเช่าบูชาวัตถุมงคลของช่อง kruengrangmongkol สามารถเข้าไปที่ www.kruengrangmongkol.com ได้เลยครับหรือติดต่อในช่องทางเบื้องต้น LINE ID @ok007 Facebook ร้าน kruengrangmongkol FC หรือที่ TikTok และเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ข้างต้นนี้เลยครับ เนื้อพิเศษนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆ4องค์บนเนี่ยคือ เป็นเนื้อที่สร้างน้อยนะครับเราให้เราสังเกตนะครับว่าตรงในส่วนของ ขอบเนี่ยมันจะมีรอยเห็นไหมแล้วก็คมนะครับนี่ แบบนี้คือมาตรฐานดูง่ายเลยนะครับแบบนี้มันจะมีรอยปริอย่างเงี้ยครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับจะคล้ายๆรุ่น4ท่าข้ามเลยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะมีตะเข็บ แบบนี้ครับเนี่ยฮะ แต่แบบไม่มีตะเข็บไม่ใช่เก๊นะ แต่แบบนี้คือ ทรงพิมพ์ทรงเหลี่ยมคมกริบชัดเจนแบบนี้เห็นไหมมันจะกระด้างกระด้างนะฮะมันจะเหลี่ยมเหลี่ยมไม่มีโค้งไม่มีมนเงี้ยคือแบบนี้ก็ถือว่าดูง่ายนะครับถือว่าดูง่ายแต่ไม่ใช่ว่าองค์ที่ไม่คมนะครับจะปลอมยังไงก็ไม่ใช่อันนี้คือเนื้อมาตรฐานเลยนะครับ แบบนี้นะครับนี่ให้ดูอันนี้ก็เคยทำคลิปไว้แล้วแหละนะแต่วันนี้ที่ผมอยากให้ดูนะครับคือ4องค์ด้านล่างนะครับ แต่นี้ให้ดูองค์ทั่วไปก่อน นี่อย่างนี้เห็นไหมถ้าอย่างนี้แท้เลย อย่างนี้คือดูง่ายเลยนะครับพระของวัดคูหาในก็จะ เล็กกว่านะครับจะเล็กกว่านิดนึงกับรุ่น4วัดท่าข้ามนะครับ เนี่ย รอบไวนะรอบไวนะ <laughs> เดี๋ยวต้องเอาไปส่งลูกค้านะครับโอเคคราวนี้มาดูองค์นี้ฮะองค์นี้นะครับ นี่ผู้ใหญ่เขาบอกมาว่าถ้าหนาแบบนี้จะเป็นตัวรองพิมพ์ อันนี้ก็ได้รับข้อมูลมานะครับถ้าหนาแบบนี้จะเป็นตัวรองพิมพ์นี่เห็นไหมครับความหนาแตกต่างความสูงได้กันเห็นไหม ตัวรองพิมพ์เนี่ยจะสร้างแค่หลักหน่วยนะ5ถึงไม่เกิน10องค์แล้วกันนะครับ จำนวนไม่แน่ชัดแต่แค่หลักหน่วยเท่านั้นนะครับ หายากมากนะครับตัวนี้นะครับหายากจริงๆมีแค่องค์เดียวนะครับอันนี้มีแค่องค์เดียวนะ นี่หนาๆเลยนะครับหนาเลยเอาเทียบกันดูนี่หนามากเห็นไหมครับ เขาก็จะเรียกว่าตัวรองพิมพ์นะครับโอเคให้ดูกันแล้วนะ พิมพ์ทรงก็เหมือนกันเนาะพิมพ์ทรงเหมือนกันหมดทุกอย่างคราวนี้มาดูองค์นี้ฮะเนื้อหามวลสารจะเป็นสีน้ำตาลครับแล้วก็เป็นพระหดนะครับนี่แต่ความคมของเขาเนี่ยกริบเลยแล้วก็จะเล็กกว่าปกติด้วยนะครับนี่ถ้าเกิดเทียบกับ องค์ธรรมดาเนี่ยมันจะนิดนึง พระหดเพราะว่ามวลสารชุดเม็ดแดงจะเยอะมากนะครับนี่ สวยมากครับนี่ครับ หน้าคมชัดเลยมันจะอยู่ที่มวลสารเวลาบดอะนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยกริบเลยกริบเลยองค์นี้กริบเลย นี่ เอามาให้ดูเห็นไหมครับขอบแบบนี้จะเป็นขอบดูง่ายนะ จะมีตะเข็บอย่างเงี้ยดูง่ายนะครับอันนี้ดูง่ายยันมีนะครับด้านหลังนะครับ นี่ บล็อกเดียวกันหมดนะครับ โอเคคราวนี้มาดูตัวพิเศษเลยอันนี้พิเศษเลยนะครับนี่อันนี้จะเป็นทาทองผมเชื่อว่าเขาลองทานะครับเขาลองทานะครับผู้ใหญ่บอกว่ามีแค่ประมาณ น่าจะประมาณ10ถึงไม่เกิน15องค์เท่านั้นนะครับเนี่ยลักษณะก็จะเป็นทาทองมาแบบนี้นี่คือทองวัดเลยนะครับแล้วก็จะมีนี่ไข่ขึ้นมันๆแบบนี้นะครับ ลักษณะนะครับต้องสังเกตนะครับ นี่ทองเก่านะครับลงแบบไม่ใช่ทองแท้นะคือทาสีทองอ่ะมันสวยอะครับนะแต่ว่าผมเชื่อว่าเขาลองทาดูแล้วมันแบบว่าน่าจะเสียเวลาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบนี้ก็จะสร้างน้อยนะครับส่วนแบบนี้นะครับก็จะเป็น ตัวองค์ที่หนาๆจะเป็นชุดกรรมการเท่านั้นนะครับลองพิมพ์นะมวลสารเดียวกันหมดครับเล่นแค่หนาแค่บางนะครับอันนี้เป็นลงทองจะหายากเลยแต่ผมจะนำมาให้ท่านดูกันนะครับ วัดคูหาในตอนนี้ก็เล่นเป็นมาตรฐานแล้วนะครับเป็นมาตรฐานบางที่ก็เล่นเป็นท่าข้ามไปแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเล่นได้เพราะมวลสารเขาเดียวกันบล็อกเดียวกันต่างที่พระหดกับไม่หดเท่านั้นเองนะครับนี่ โอ้โหสวยงามชัดเจนเลยฮะสวยงามชัดเจนเลยนะครับแบบนี้นะครับ สุดๆวันนี้ก็ได้ความรู้กันนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับพระผงพรายสายพรายสายผงกระดูกผีสายพ่อท่านฮกวัดท่าข้ามนะครับก็ลองติดต่อกันเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 098-669-6484 ไลน์เบอร์โทรศัพท์เนี่ยก็มีนะท่านสามารถที่จะเอามาปล่อยได้แต่ถ้าเกิดว่าท่านจะเช่าบูชานะครับขอย้ำนะครับถ้าอยากเช่าบูชานะครับให้แอดไลน์มาที่ @ นะครับด้านล่างนะ @ok007 นะครับ
นี่คือพระผงพรายปาฏิหาริย์หรือพระผงกระดูกผีที่สร้างโดยลูกศิษย์ของพ่อท่านฮกวัดท่าข้ามผู้ปลุกเสกก็คือพ่อท่านมหานิมิตรสำนักสงฆ์ศาลาเคียนตูชัยครับท่านคือผู้ตำมวลสารผงพรายปาฏิหาริย์พ่อท่านฮกวัดท่าข้ามรุ่นแรกครับ และนี่คือพระเครื่องของท่านนะครับมีความเข้มขลังและมีประสบการณ์มาแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นที่นิยมสูงมากในบรรดาพระผงกระดูกผีสายใต้ครับ
คนถามมาว่าขุนแผนพลายเจริญทองเมื่อไหร่จะทำคลิปแล้วเมื่อทำคลิปแล้วเนี่ยอยากรู้ว่ามันดียังไงเอามาชมกันพ่อขุนแผนจะมีดาบแบบนี้หมายถึงพร้อมรบและเมื่อรบจะชนะทุกครั้งพ่อขุนแผนนั่งในซุ้มเรือนแก้วหมายถึงความร่ำรวยอำนาจปกป้องและมีบารมีมีนางสกิดและนางยอมแบบนี้คงไม่ต้องพูดนะว่าอะไร <laughs> กุมารทองและกุมารี นั่งอยู่บนกลุ่มพลังงานเข้มขลังยิ่งนักพลิกมาด้านหลังเลยฮะนี่ครับเป็นพระลักษณ์หน้าทองครับคุณเห็นไหมมีรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเนี่ยที่แก้ม ด้านขวามีรูปพระอาทิตย์คนที่ใช้ขุนแผนรุ่นนี้จะมีความงามทั้งกลางวันและกลางคืน สุดยอดเลยฮะ ใครไม่มีสั่งเลย ยังมีอยู่หลักร้อยเท่านั้นและรุ่นนี้ปลุกเสกพร้อมกับพระเครื่องผงพรายพ่อท่านนิมิตนะครับเห็นไหมครับเนื้อเดียวกันเลยรุ่นนี้มีทั้งแบบมีผงพรายและไม่มีผงพรายรุ่นนี้มีรันโค้ดรันเลขชัดเจนที่แนะนำนะครับจะเป็นพระทางฝั่งประเทศลาวครับนี่ครับพระอาจารย์สมเด็จบุญมีกันหาวงวัดคันแยงเมืองโพนทองแขวงจำปาสักดังมากนะครับของประเทศลาวและทำไมต้องเป็นพระอาจารย์สมเด็จบุญมีพระอาจารย์สมเด็จบุญมีกันหาวงเนี่ยครับท่านคือศิษย์สายวิชาของสมเด็จลุนนะครับซึ่งสมเด็จลุนเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ของพระเกจิอาจารย์ฝั่งไทยเยอะแยะมากมายนะครับและก็ท่านก็ยังร่ำเรียนวิชาจากพระเกจิสายอาจารย์ซาคำแดงคือในประเทศลาวเนี่ยมี2สายครับที่ใหญ่ๆนะครับดังๆเลยนะครับดังๆถือว่าเป็นอันดับต้นๆเนี่ยก็จะมีอาจารย์ซาคำแดงแล้วก็สมเด็จลุนเนี่ยถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับท่านเรียนสายวิชาสืบทอดมาอย่างถูกต้องคนพื้นที่ก็จะเรียกว่าพระอาจารย์สมเด็จบุญมีนะครับอันนี้ก็เป็นศรีวลีนะครับพระศรีวลีเนื้อผงพรายนะครับถือว่าเป็น ครั้งแรกของประเทศลาวนะครับที่มีการสร้างเนื้อผงพรายอย่างชัดเจนแบบนี้นะครับอาจจะมีการสร้างแหละแต่ว่ามีการสร้างมีกล่องมีอะไรชัดเจนแบบนี้คือครั้งแรกของประเทศลาวเลยนะครับ นี่ครับ พระศรีวลีนะครับใช้แทนได้ครับและมีประสบการณ์มากมายนะครับของท่านก็จะมีเป็นสังกระจายด้วยนะครับแบบนี้ครับสังกระจายเนื้อผงกระดูกผีนะครับนี่ฮะ ของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีฮะต่อโค้ดอันเลขนะครับตัวนี้นะ คราวนี้ของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นผงพรายนะครับเป็นพระนาคปกผงกระดูกผีแบบนี้ฮะเนื้อเขียวนะครับเดี๋ยวซูมให้ทุกท่านดูนะครับท่านใดสนใจหลักร้อยเท่านั้นนะผมบอกให้ที่เอาไม้โชว์นะครับหลักร้อยทั้งหมดนะครับนี่ฮะ ผงก็จะขึ้นนะครับ นี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับเป็นพระนาคปกของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีนะครับส่วนอันนี้จะเป็นลูกอมครับ ลูกอมสร้างแค่99ลูกนะครับตอกโค้ดมอแบบนี้นะครับพระอาจารย์สมเด็จบุญมีเช่นกันนะครับนี่ผงพรายเต็มๆนะครับเหลือน้อยแล้วนะครับเพราะสร้างน้อยมากสร้างไม่ถึงร้อยนี่ ลูกอมผงพรายผสมผงพรายกุมารด้วยจะเรียกว่าผงพรายกุมารก็ได้แล้วก็มีลายเสือฮะ ทั้งสองอันนี้เหมือนกันนะครับฝังตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดเมตตามหานิยมนะครับของวัดคงคาเรียบอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็นำเสนอนะครับเป็นแม่นางกวักเนื้อผงกระดูกผีสีเทานะครับ ทุกรุ่นที่บอกมาเนี่ยผสมผงพ่อฮกหมดเลยนะพ่อเต๋ นะครับพ่อแย้มนะครับก็มีกุมารทองด้วยของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีเนี่ยมีกุมารทองโดยเนื้อโลหะอุดมวลสารแบบนี้นะครับ มาพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับแล้วก็นี่ฮะที่สำคัญครับตอนนี้ครับสุดยอดเลยเป็นที่นิยมมากครับพลายโคตรเฮง พลายโคตรเฮงของอาจารย์อู๊ดพยักหน้าทองครับตอนนี้ท่านใดนะครับสนใจครับติดต่อมาที่ LINE ID @ok007 มวลสารเดียวกันกับวัดคงคาเรียบสำหรับท่านที่สนใจนะครับพระผงกระดูกผีต่างๆนะครับติดต่อมาที่ LINE ID @ok007 ครับ